เมื่อสัดส่วนประชากรไทยใกล้ถึงจุดอิ่มตัว จากที่เคยเยาว์วัยในอดีต ได้กลายเป็นประชากรสูงวัยในปัจจุบัน ซึ่งพบว่าประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีมากถึง สิบ ล้านคน หรือร้อยละสิบห้าของประชากรทั้งหมดของประเทศ และอีกไม่นาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเป็นครั้งแรกที่มีประชากรสูงอายุมากกว่าประชากรเด็ก และหากนับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปอีก เจ็ด ปี ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายถึงสังคมที่มีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มากกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมด รัฐจะจัดสวัสดิการสังคมให้ประชาชนกลุ่มนี้อย่างไร เพื่อร่วมสร้างอนาคตผู้สูงอายุของไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ในอดีต สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุแห่งแรกของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เดิมใช้ชื่อว่าสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแค โดยเริ่มเปิดดำเนินการในสมัยของนายปกรณ์อังสุสิงห์เป็นอธิบดีกรมประชาสงเคราะห์ จนกระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บ้านบางแคได้ปรับบทบาทจากหน่วยงานที่ดูแลผู้สูงอายุในสถาบัน เป็นงานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ปัจจุบันใช้ชื่อว่า ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือเรียกสั้นๆว่าบ้านบางแค ยังคงดำเนินการเพื่อส่งเสริมสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ เพราะเมื่อคนไทยอายุยืนยาวขึ้น ค่าใช้จ่ายของรัฐและครอบครัวในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุกลายเป็นเรื่องสำคัญ อีกทั้งจากการสำรวจพบว่า หนึ่งในสามของผู้สูงอายุไทยอยู่ใต้เส้นความยากจน ส่วนด้านความสามารถของผู้สูงอายุในการทำกิจวัตรประจำวัน พบว่าประมาณร้อยละ หนึ่งจุดห้า อยู่ในสถานะติดเตียง ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเอง ผู้สูงอายุเกือบหนึ่งในห้า ร้อยละสิบเก้า อยู่ในสถานะติดบ้าน และยังมีผู้สูงอายุส่วนมาก ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า อยู่ในสถานะติดสังคม สามารถดำเนินชีวิตและออกนอกบ้านได้หากเคยสงสัยว่าวันวันหนึ่งผู้สูงอายุในบ้านบางแคทำอะไรกันบ้าง มาลองติดตามชีวิตในหนึ่งวันที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หนึ่งวันนี้เราจะได้เห็นอะไร กิจกรรมยามว่างของผู้สูงอายุที่นี่มีให้เลือกหลากหลาย หากจะพูดให้ทันสมัยก็คงจะบอกได้ว่า กิจกรรมยามว่างนั้นขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของผู้สูงอายุ และหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตของบ้านบางแค คือกิจกรรมอาชีวบำบัด เพื่อให้ผู้สูงอายุมีทักษะพื้นฐานด้านงานฝีมือ บางชิ้นก็สร้างกำลังใจ เพราะทำได้ ขายดี มีรายได้เข้ากระเป๋า
ของที่ทำมาประทับใจทุกอย่างค่ะ เรามีความสามารถทำได้
ทำให้เรามีจิตใจที่ไม่ฟุ้งซ่านไปทางอื่น ก็มุ่งแต่ทำการฝีมือที่เราถนัดเนี่ยค่ะ
รู้สึกดีใจครับปลื้มใจครับนะว่าเราได้ยังมีประโยชน์มั่งนะครับไม่ใช่ว่าชราแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เราไม่เครียดไม่เหงาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ได้ใช้หัวคิดไปในตัวด้วยนะคะ จะไม่หลงลืมไม่เป็นอัลไซเมอร์มั้งค่ะ
บ้านบางแคจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่รัฐได้จัดสวัสดิการสร้างคุณภาพชีวิต ชะลอวัย ลดความเสื่อมของสมอง สร้างรอยยิ้ม และสร้างความภูมิใจให้กับผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค มีบทบาทภารกิจ หก ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่ หนึ่ง ศูนย์การจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุแบบสถาบัน เป็นการบริการที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุเข้าไปใช้บริการใน สาม รูปแบบ ประกอบด้วย หนึ่ง ให้บริการดูแลผู้สูงอายุกลางวัน โดยจัดบริการให้ผู้สูงอายุภายนอกเข้ามาใช้บริการในตอนกลางวัน โดยมีบริการด้านสังคมสงเคราะห์ กิจกรรมเสริมความรู้ กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมส่งเสริมรายได้ บริการด้านการแพทย์ บริการกายภาพบำบัด สอง บริการบ้านพักฉุกเฉิน จัดบริการเลี้ยงดูผู้สูงอายุชั่วคราว ตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งได้บริการที่พักอาศัยและบริการอื่นๆ ที่มีในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สาม บริการที่พักอาศัยรูปแบบสถานสงเคราะห์ โดยมีบริการพื้นฐานให้แก่ผู้สูงอายุได้แก่ บริการด้านปัจจัยสี่ บริการด้านการรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย กายภาพบำบัด กิจกรรมอาชีวบำบัด กิจกรรมทางศาสนาและฌาปนกิจ กิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ นอกจากนี้ ผู้สูงอายุทุกคนในบ้านบางแค จะได้รับการประเมินสมรรถนะ เพื่อทางบ้านบางแคจะได้จัดกิจกรรมและการดูแลที่เข้ากับผู้สูงอายุได้ โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม คือกลุ่ม เอ ช่วยเหลือตัวเองได้ จะมีกิจกรรมสร้างสุขชะลอวัย กลุ่ม บี ช่วยเหลือตัวเองโดยมีเครื่องช่วย เช่น ไม้เท้า หรือรถเข็น จะมีกิจกรรมให้เป็นแบบ Happy Home กลุ่ม ซี ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เป็นผู้สูงอายุติดเตียง จะมีกิจกรรมแบบ Delivery Love ใส่บาตรข้างเตียงเป็นต้น ทั้งนี้บริการที่พักอาศัยในรูปแบบสถานสงเคราะห์ของบ้านบางแค ประกอบด้วยที่พักสามประเภท คือ บริการบ้านพักอาศัยประเภทสามัญ ผู้สูงอายุที่ผ่านการประเมินสมรรถนะและตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว เข้ารับบริการโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย บริการที่พักบ้านพักอาศัยแบบเสียค่าบริการ เป็นหอพักที่มีความเป็นส่วนตัว และมีค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน บริการที่พักอาศัยประเภทพิเศษ เป็นบังกะโล โดยผู้รับบริการจะเสียค่าใช้จ่ายครั้งเดียว ด้านที่สอง ศูนย์การจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุในชุมชน เป็นการบริการหน่วยเคลื่อนที่เยี่ยมเยียนผู้สูงอายุตามบ้านและในชุมชน นำบริการข้อมูลข่าวสารไปเผยแพร่ สร้างโอกาสและการเข้าถึงสวัสดิการผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ รวมถึงส่งเสริมความรู้เตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุในชุมชน ด้านที่สาม ศูนย์บริการให้คำแนะนำปรึกษาและส่งต่อ เป็นการให้คำแนะนำปรึกษาและส่งเสริมการสร้างเครือข่ายให้ความช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุและประชาชนอย่างทั่วถึง มีการให้คำแนะนำปรึกษาทางโทรศัพท์ จดหมาย และอีเมล รวมถึงในศูนย์บริการให้คำปรึกษาและการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ ด้านที่สี่ ศูนย์ข้อมูลและสารสนเทศงานสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ เป็นแหล่งรวบรวมและเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุ รวมถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและระบบข้อมูลข่าวสาร เชื่อมโยงทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน อบรม พัฒนาบุคลากร และผู้สูงอายุ ให้มีความรู้ในการใช้งานของระบบสื่อสาร โดยผ่านทางสื่อต่างๆ ด้านที่ห้า ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนา มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุ ให้กับหน่วยงานที่ดำเนินการด้านผู้สูงอายุ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีการจัดฝึกอบรม ประชุมสัมมนาผู้ปฏิบัติงาน จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้สูงอายุ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องต่างๆ ด้านที่หก ศูนย์การเรียนรู้ เป็นการสนับสนุนการเรียนรู้ในการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุ และถ่ายทอดภูมิปัญญาผู้สูงอายุ รวมถึงประสบการณ์อันทรงคุณค่าของผู้สูงอายุ โดยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน นักเรียนนักศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้เข้ามาศึกษาดูงาน ฝึกอบรมหรือวิจัย รอยยิ้ม เสียงหัวเราะในหนึ่งวัน กับช่วงเวลาที่ได้ทำกิจกรรมของผู้สูงอายุที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคดำเนินการ และพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง ให้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มความสุขสู่หัวใจผู้สูงอายุทุกคน ทั้งในและนอกบ้านบางแค และเหนือสิ่งสำคัญอื่นใด นี่คือการเตรียมแนวทางสวัสดิการสังคม ให้พร้อมเพื่ออนาคตผู้สูงอายุของไทย ให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น